ไม่อยู่ถ้าเขาไม่อยู่ต้องเล่นแบบนี้เพื่อนๆ อย่าว่ากันนะหุ้ยไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย กระโดดไปแล้ว เดี๋ยว เข้ายังเข้ายัง ว้าวเพื่อนๆดูสี อุ้ย เห็นไหม เห็นสีไหมโอ้โหตัวนิดเดียวนะครับแต่โอ้โหดูสี ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับว่างeหลีนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็จะพามาหาปลากัดอย่างหน้าเพื่อนๆนี่นะครับหมายของเรานะครับผม หมายเก่าหมายแก่ที่เคยมานะครับ นี่เพื่อนๆดูอะไรครับเนี่ย เห็นไหมครับผมรัง รังต่อนะเพื่อนๆนะ <laughs> มันจะเป็นอ่าที่เลี้ยงไว้นะครับ นี่รังใหญ่ไหมครับผม จะเป็นของเขาน่าจะเลี้ยงไว้นะครับ ไม่เห็นมีแม่เลยนะ นี่ รังเบิ่มนะครับเพื่อนๆนี่อีกรังหนึ่งครับผม <laughs> ไป เดี๋ยววันนี้จะพามาลุยกัน วันนี้ออกสายหน่อยเพื่อนๆแดดขึ้นแล้ว ปกติจะมาแต่เช้าครับผม วันนี้ ตื่นสายอากาศเย็นมาก จะมีปลาให้ชมไหมวันนี้ ว้า ดูครับผม หมาย ที่แล้วรอบที่แล้วนะเพื่อนไปมาได้มาตัวเดียวครับเดินแม่งโอ้โห หลายกิโลครับ จะได้ เกือบไม่ได้แล้ววันนั้นนะดีนะยังได้อยู่ นี่โอ้โหวันนี้บัวขึ้นแล้วเว้ย วันนี้ก็ นี่ครับผม น่าจะมีปลากัดอยู่นะในข้างๆเนี่ยโอ้อันนี้แกปลูกผัก ล่างยังเป็นผักพายครับนี่ก็มีปลากัดนี่ เดี๋ยวเขาลงไปแวบดูก่อนนะ ที่จริงอะที่ตรงนี้จะเป็นที่ห่วงห้ามนะเพื่อนๆนะ จะขึ้นป้ายไว้ไม่ให้ใครเข้านะ อันนี้เป็นที่รับเฉพาะเลย โอ้ผักพายนี่ว่า มันจะหวาน ขึ้นเต็มเลยเพื่อน ว้าว ยอดแล้วก็ได้ขายแล้วไปเราลุยดีกว่าหาปลากัดดีกว่า มานี้ผมก็เอ่อมาก็ กี่รอบแล้วหลายรอบอยู่นะเพื่อนนะ ก็ได้กลับทุกรอบนะ แต่ไม่รู้รอบนี้จะได้หรือเปล่านะ คนที่อยากได้ปลากัดนะผมบอกตรงเลยนะช่วงนี้นี่หายากมาก ยากสุดๆเลยอะเพื่อนๆ เพราะปลากัดเขา ไม่ก่อวอร์ด ส่วนน้อยที่ก่อวอร์ด ก่อวอร์ดก็จะเป็นวอร์ดเก่าๆนะ เดี๋ยวมาลองลองดูกัน อันดับแรกดูในป่าบัวก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบน อู้น้ำใหม่ๆนี่น่าจะมีนะเพื่อนๆนะ จะมีให้ดูไหม โอ้หอยจุ๊บเต็มเลย หอยจุ๊บหอยจุ๊บ โอ้ เดี๋ยวลองตักดูดิ อึบ ก็ไม่มีเว้ย ดูแล้วน่าจะไม่มีแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่า รับดูแถวนี้ก่อนเผื่อมี <laughs> โอ้หอยเชอรี่ก็มีเว้ย เชอรี่ก็มีเว้ย หูไข่เต็มเลยเพื่อน <laughs> ดู เออ ตัวอันตรายครับผมคือตัวนี้ ไม่มีครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างบน อู้ฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ น้ำใส จะมีเพื่อนๆดูไหมน้อวันนี้ จะแห้วอีกหรือเปล่าเนี่ย หมายนี้ปลาสวยนะเพื่อนนะ ปลานี่แบบว่า สีฟ้าอะไรเงี้ยเพื่อนๆว้าวนี่ นี่เพื่อนๆหมายนี้แหละ ถึงแล้วไปเรา เดี๋ยวจะตามหาบอร์ดนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเพื่อนๆเจอแล้วเพื่อนๆนี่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  ว้าว ครับ ตัวแรกของเรา อุ้ย แม่งก็จะเจอ นะ ตั้งกล้องไม่ได้อีก เอาไงวะเนี่ย แบกก็ใช้มือเลยเว้ย เดี๋ยวแบกทุกคนเว้ย อยู่ไหมเว้ย อุ้ย ไม่มีว่ะเพื่อนๆไม่อยู่ว่ะ ไม่มีว่ะ เดี๋ยว อืม ต้องเล่นแบบนี้ ถ้าไม่อยู่ถ้าเขาไม่อยู่ต้องเล่นแบบนี้เพื่อนๆ อย่าว่ากันนะอุ้ยไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย กระโดดไปแล้ว เดี๋ยว เข้ายังเข้ายัง ว้าวเพื่อนๆดูสี อุ้ย เห็นไหม เห็นสีไหมโอ้ยตัวนิดเดียวนะครับแต่โอ้ยดูสี เฮ้ย เขียวปัดเลย โอ้ย เอาไงนี่ จัดเลยครับรออะไร ตัวเล็กนะ <laughs> ว้าวเฮ้ยปลาด้านนี้แม่งเขียวปัดเลยเพื่อน เดี๋ยว หาที่ใส่ก่อน มาแล้ววันนี้ ตัวเล็กเอาไว้ก่อนนั่นเพื่อนนะ เห็นไหมครับผม สวยๆ นะเพื่อนนะ ดูตัวก่อน ตัวเขาก่อน มีไหม หน้านี้เขาไม่มีหรอกใครนะ อุ้ย ยังอยู่เว้ยเพื่อนๆ สวยๆครับสวยๆ อืมไหนล่ะ ไหนล่ะ นี่ไหนล่ะ ออกมา ลูกพ่อออกมา โอ้ยเพื่อน อุ้ยดูสีอุ้ย ดูสีครับเพื่อน อุ้ย อุ้ยแต่ตัวเล็กมากเลยครับ ผมจะทำยังไงวะเนี่ย ดูนะครับผมนี่ ดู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  อุ้ยสี ปี๊ดเลยครับผมดู ออกฟ้าฟ้านะเพื่อนๆนะ สวยมาก เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปฟอร์มครับเพื่อน นะ พาไปฟอร์ม อากาศหนาวเขาจะเขาน่าจะอยู่ในน้ำลึกนะเพื่อนๆนะโอ้นี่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  เห็นบอส เพื่อน ก่อน เพื่อนดูนะ น้ำลึกมากเลย น้ำล่างดีกว่าเว้ย น้ำลึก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  ตกหลุม หลุมพราง <laughs> ตักไปก่อน เพื่อนนะเดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แสงไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วะเพื่อนๆ ว้าวยังอยู่เว้ย ตะเกียบอยู่เห็นตะเกียบอยู่ นี่ไงเพื่อนๆอุ้ยปลา ไซส์นี่มีแต่ไซส์มินิครับเพื่อนๆปลาไซส์ฟอร์มครับผมนี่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  อู้แต่สีเขา ทำไมมันอุ้ยเกล็ดเขาทำไมลูก ดูนะเพื่อนนะ ตรงนี้ปลาไซส์นี้แต่ตัวเขียวแป๊ดทุกตัวเลยนะ ดูนะ อ่า ครับเพื่อน สวยครับผม อ้าว อุ้ย นี่ล่วง อุ้ย ไปไหนล่ะ เข้ามาเข้ามา ลูกอย่าเพิ่งไปเออ โอ้ย ยากลำบากจังเลย จะได้ เพื่อนดู ดูสีเขานะ เห็นไหม ดูนะ <laughs> เป็นไง นี่นี่นี่ แดง เอาไปนะ ไม่อยู่มั้งอยากนี่ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ยตัวนี้อยู่เว้ยเพื่อนๆว้าวตัวนี้ ว้าว เอาเรื่องว่ะเพื่อนๆนี่ เป็นไงดูว้าว มันเริ่มอุ้ยเครื่องยังเต็มอยู่เลย มา ไปต่อกัน <coughs> ว้าวเจออีกแล้วเพื่อนๆ นี่ ครับนี้ หายไปไหนแล้ว บอกออกมาแล้วนะ อุ้ยนี่นี่ยังอยู่เพื่อนๆ เออ อู้ผอมจังเลยเดี๋ยวพี่เอาไปขุนเดี๋ยวพี่เอาไปเลี้ยงนะน้อง <laughs> เอาเตรียมถุงมาใส่ละ ไป เห็นไหมเพื่อนนะ มา เรามาลุ้นกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะออกแล้วเหรอจะออกแล้วเหรอ จะออกไปไหน เพิ่งไป อุ้ยยัว เพื่อน เพื่อนดู เดี๋ยว ว้าว คู่ครับ ตัวนี้คู่ครับเพื่อนๆ คุยไม่อยากจะเชื่อว่า ช่วงนี้ปลาเขายัง <laughs> ก่อวอดจะไข่อยู่นั่นเพื่อนเอา ผมใส่ไปคู่เลยแล้วกันนะ คู่ใครคู่มันไปเลยเนี่ย เฮ้ยตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้ไม่ลง นี่ เพื่อน ซึบซับ ฮึบนี่ นี่คู่เลย เอาไปคู่เลยเพื่อนๆ นะ บอกหายากมีบอดนึงครับผม มีไหมเอ่ย กัน วันนี้ไม่มีเว้ยเพื่อน ไม่มีครับ มันจะออกไปแล้ว ตื่นตกใจไปแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่ไหนวะ แวบๆอยู่เพื่อน ป่าหญ้านี่แหละ ฮึบ เฮ้ยเหมือนมีมีรอยคนมาครับ ใช่แน่นอนเพื่อนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> หรือว่าเขามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เพื่อน นั่นนั่น วอดยังไงเลย เดี๋ยวผมต้อง เอาไงดีวะ นี่วอดหนึ่งครับ นี่ แต่วอดนี้เก่าแล้ว จะมีไหม เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม ไม่อยู่ อืม นะ วันนี้ น่าจะตัวใหญ่เลยนะเพื่อนนะ ค่อยๆครับค่อยๆ <laughs> นานๆนานๆเจอวอดใหม่ๆสวยๆโอ้ยไม่อยู่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ออกไปแล้วเหรอ โอ้ โอ้เซ็งเลย อุตส่าห์ กะว่าเป็นบอร์ดใหม่แล้วนะ ก็น่าจะตกใจเราเพื่อนน่าจะปี๊ดไปนี่แหละ น้ำก็ยังไหลจับๆอยู่นะ โอ้ยตรงนี้ก็มีเว้ย ก็มีเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเอา ที่ตักไว้ก่อน ดักเขาไว้เผื่อเขาจะ อีกปรืดออก อันนี้เหรอ เอา ที่ตักมาเพื่อน นี่อุปกรณ์เรา ต้องใช้อุปกรณ์ครับผม เอาเพื่อนๆนะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะเพื่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เอาคลิปนี้เอาปลาตัวนี้ตัวสุดท้าย เราก็พอเลย เอายังไงดี ตั้งกล้องให้เพื่อนดูด้วยเอา ดูไปแล้วกันนะครับ ได้ตัวไหม <laughs> ได้นะครับเพื่อน สวยขนาดนี้ อุ้ยนี่ยังอยู่ยังอยู่ นี่ไงเพื่อนๆว้าวสุดยอดอุ้ย ล่วงล่วงล่วง ดีนะมีอุปกรณ์ นี่ล่ะ มาให้เพื่อนเขาดูหน่อย เพื่อน ว้าว ใส่ดีๆครับใส่นี่อ่ะโอเค ปึ๊บ นี่เพื่อนเป็นไงครับผม ยังแจ่ม <laughs> เอา วู้ เอาไงดีเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูปลาทั้งหมดนะครับผมว่าวันนี้ได้กี่ตัวนะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆหาที่วางก่อน ก็ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมนี่ครับผม แล้วก็ นี่ครับผม <laughs> เอาเพื่อนๆ อันนี้ก็กี่ตัวล่ะนับดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ตัว ห้าหกตัวอันนี้คู่นะครับ โอ้เท่าไหร่ละ หกเจ็ดแปดเก้าตัวครับเพื่อนๆว้า เอา สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะเพื่อนนู่นข้างล่างเรายังไม่ไปนะ นี่พอก่อนนะ ไม่ไหวแล้วหมดแรง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ